สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปริชาติทองสะอาดนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับในวันนี้ คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ สำหรับการบ้านที่คุณครูจะมาเฉลยนั้น ก็คือรหัส สองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสาม สองหนึ่งห้า และ สองหนึ่งเจ็ด ค่ะ ในแต่ละรหัสนั้นมีเนื้อหาอย่างไร และการบ้านหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราต้องมาทบทวนกันสักนิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าในแต่ละรหัสนั้นเป็นเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ เรามาดูกันทีละรหัสเลยนะคะ ว่าในแต่ละรหัสนั้นมีเรื่องราวอะไรกันบ้าง รหัสแรก รหัส สองหนึ่งหนึ่ง เป็นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what และรูปแบบประโยคจะอยู่ในรูปแบบของ present continuous tense นะคะ รหัสที่สองคือรหัส สองหนึ่งสาม things in a house สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่ภายในบ้านค่ะ รหัสที่สามคือรหัส สองหนึ่งห้า rooms in a house ห้องต่างๆภายในบ้านค่ะ และรหัสสุดท้ายก็คือรหัส สองหนึ่งเจ็ด preposition of place หรือคำบุพบทบอกสถานที่นะคะ ซึ่งในรหัสนี้เราเรียนกันสามคำก็คือ at in และ on ค่ะ เรามาเริ่มต้นที่รหัสแรกกันนะคะ ก็คือรหัส สองหนึ่งหนึ่ง ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what เรามาดูที่โครงสร้างประโยคกันก่อนนะคะ โครงสร้างประโยคจะแบ่งออกเป็นโครงสร้างของประโยคคำถาม และโครงสร้างของประโยคคำตอบนะคะ โครงสร้างประโยคคำถามก็คือ จะขึ้นต้นด้วย what หลังจากนั้นจะตามด้วย verb to be ซึ่ง verb to be ในที่นี้มีสามคำก็คือ is am และ are ค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยประธานของประโยค ซึ่งประธานตรงนี้สามารถเป็นได้ทั้งคำสรรพนามและคำนามนะคะ ต่อไปก็คือตามด้วยคำว่า doing เพื่อทำให้เป็นคำถามเราจะใส่เครื่องหมาย question mark ท้ายประโยค อย่างที่คุณครูเกริ่นในตอนแรกนะคะว่าเราจะต้องแต่งประโยคให้อยู่ในรูปแบบของ present continuous tense เพราะฉะนั้นการที่ในประโยคจะอยู่ในรูปแบบของ present continuous tense ได้นั้น นักเรียนจะต้องใช้ verb to be คู่กับกริยาเติม ing นะคะ ซึ่งในประโยคคำถามนี้กริยาเติม ing ก็คือ doing นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นไปดูโครงสร้างประโยคคำตอบกันนะคะ สำหรับโครงสร้างประโยคคำตอบเราจะขึ้นต้นประโยคด้วยประธานของประโยค ซึ่งประธานของประโยคในที่นี้ในประโยคคำตอบนี้ นักเรียนสามารถใช้คำสรรพนามแทนคำนามในประโยคคำถามได้นะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วย verb to be และตามด้วยกริยาเติม ing ส่วนขยาย ถ้ามีนะคะ บางประโยคคำตอบอาจจะไม่มีส่วนขยาย นักเรียนสามารถจบได้ที่กริยาเติม ing เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันบ้านในใบกิจกรรมรหัส สองหนึ่งหนึ่ง กันนะคะ คำชี้แจงในใบกิจกรรมนี้ได้บอกไว้ว่า ให้นักเรียนหาภาพกิจกรรมต่างๆ หรือวาดภาพเองก็ได้ค่ะ โดยเป็นภาพกิจกรรมของสมาชิกภายในครอบครัวหรืออื่นๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นนำมาแต่งประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what หลังจากนั้นตามด้วย is am are ตามด้วยประธาน ตามด้วย doing แล้วใส่เครื่องหมาย question mark ท้ายประโยคนะคะ โดยข้อกำหนดก็คือประธานจะต้องไม่ซ้ำกัน แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าในใบกิจกรรมนี้เป็นเรื่องราวของสมาชิกในครอบครัว เป็นกิจกรรมภายในครอบครัว ดังนั้นคุณครูจะเน้นย้ำว่าขอให้นักเรียนแต่งประโยคทั้งคำถามและคำตอบให้ตรงตามโครงสร้างประโยคให้ถูกต้องนะคะ คุณครูจะไม่กำหนดประธานให้ ให้นักเรียนเลือกเอง เลือกกิจกรรมเอง ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในแต่ละประโยคนั้นสามารถเป็นแบบใดได้บ้าง และก็กิจกรรมต่างๆที่คุณครูยกตัวอย่างเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะแตกต่างจากนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่เน้นย้ำนะคะ ต้องแต่งประโยคตามโครงสร้างประโยคค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ถ้าสมมติว่านักเรียนอยากจะให้คุณแม่เป็นประธานของประโยค ดังนั้นประโยคคำถามเราก็จะได้ว่า What is my mother doing? What is my mother doing? เรียงโครงสร้างประโยคคำถามนะคะ เราขึ้นต้นประโยคคำถามว่า what หลังจากนั้นตามด้วย verb to be ก็คือ is ตามด้วยประธานก็คือ my mother แล้วตามด้วย doing และเครื่องหมาย question mark แบบนี้ก็คือเรียงตามโครงสร้างประโยคได้ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ คุณแม่กำลังรดน้ำต้นไม้ดอกไม้อยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ she is watering the flowers.
She is watering the flowers. เรียงตามโครงสร้างประโยคคำตอบก็คือขึ้นต้นด้วยประธาน ประธานของประโยคคำตอบคุณครูใช้สรรพนาม she แทน mother ค่ะ หลังจากนั้นตามด้วย verb to be ก็คือ is ซึ่ง is จะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันนะคะ ระหว่าง she กับ is หลังจากนั้นตามด้วยกริยาเติม ing ก็คือ watering ก็คือรดน้ำกำลังรดน้ำอยู่นะคะ รดน้ำอะไร รดน้ำดอกไม้ the flowers เป็นส่วนขยายนั่นเองค่ะ มาดูประโยคถัดไปนะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนอยากจะให้คุณพ่อเป็นประธานของประโยค ประโยคนี้ก็จะได้ว่า What is my father doing? What is my father doing? ดูคุณพ่อค่ะ คุณพ่อกำลังล้างจานอยู่ ดังนั้นคำตอบของคำถามนี้จึงได้ว่า He is washing the dishes. He is washing the dishes. ถ้านักเรียนอยากจะให้พี่ชายหรือน้องชายของนักเรียนเป็นประธานของประโยคนะคะ นักเรียนอาจจะแต่งประโยคได้ว่า What is my brother doing? What is my brother doing? ดูนะคะ พี่ชายหรือน้องชายกำลังทำอะไรคะ กำลังซักผ้าใช่ไหมคะ ดังนั้นประโยคคำตอบของคำถามนี้จึงได้ว่า He is doing laundry. He is doing laundry. หรือถ้าใครมีพี่สาวหรือน้องสาวและอยากให้เป็นประธานของประโยคนะคะ คำถามนี้ก็จะได้ว่า What is my sister doing? What is my sister doing? ดูสิคะ พี่สาวหรือน้องสาวกำลังทำการบ้านอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบของคำถามนี้จึงได้ว่า She is doing her homework. She is doing her homework. สำหรับครอบครัวใดที่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะ ก็สามารถแต่งประโยคคำถามได้ดังนี้ค่ะ What are my grandparents doing? What are my grandparents doing? ดูนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกำลังทำอะไรคะ กำลังดูทีวีอยู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นประโยคคำตอบของคำถามนี้จึงสามารถตอบได้ว่า They are watching T V.
They are watching T V อย่าลืมนะคะว่าในแต่ละครอบครัวสมาชิกและกิจกรรมต่างๆ ก็อาจจะไม่เหมือนกัน ตรงนี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนแปลงประธานของประโยคคำถาม และสามารถเปลี่ยนแปลงกิจกรรมในประโยคคำตอบได้นะคะ แต่เน้นย้ำว่านักเรียนจะต้องตรวจสอบทั้งโครงสร้างประโยคคำถามและคำตอบว่าถูกต้องแน่นอนนะคะ ถัดไปค่ะเราไปดูที่รหัส สองหนึ่งสาม นะคะ เรื่องราวของ things in a house สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านค่ะ คุณครูขอทบทวนคำศัพท์สักเล็กน้อยนะคะ คำศัพท์แรกเลยก็คือ table table โต๊ะ bed bed เตียงนอน computer computer เครื่องคอมพิวเตอร์ clock clock นาฬิกา bookshelf bookshelf ชั้นวางหนังสือ sofa sofa โซฟา สำหรับเรื่องราวในรหัส สองหนึ่งห้า นะคะ เป็นเรื่องของ rooms in a house ก็คือห้องต่างๆภายในบ้านค่ะ ห้องแรกเลยก็คือ kitchen kitchen ห้องครัว bedroom bedroom ห้องนอน living room living room ห้องนั่งเล่น bathroom bathroom ห้องน้ำ dining room dining room ห้องรับประทานอาหาร เราไปดูการบ้านของรหัส สองหนึ่งสาม และ สองหนึ่งห้า กันนะคะ ซึ่งการบ้านนี้จะอยู่ในหนังสือเรียน English Exercise หน้า สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ค่ะ โดยเป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ คำสั่งบอกว่าจงเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับความหมายที่กำหนดให้ แล้วคัดคำละสองครั้งค่ะ ซึ่งการบ้านนี้นะคะ ในข้อหนึ่งถึงข้อหก นักเรียนทำพร้อมกันไปแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอ ซึ่งคำตอบก็จะเป็นดังนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของการบ้านตั้งแต่ข้อเจ็ดถึงข้อสิบเจ็ดกันเลยนะคะ ข้อเจ็ด ห้องนอน ตรงกับภาษาอังกฤษว่า bedroom B E D R O O M bedroom ห้องนอน นักเรียนต้องเขียนสองครั้งนะคะ ข้อ แปด ห้องน้ำ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า bathroom B A T H R O O M bathroom ห้องน้ำ ข้อ เก้า ห้องนั่งเล่น ตรงกับภาษาอังกฤษว่า living room L I V I N G R O O M living room ห้องนั่งเล่น ข้อ สิบ ห้องครัว ตรงกับภาษาอังกฤษว่า kitchen K I T C H E N kitchen ห้องครัว ข้อ สิบเอ็ด ห้องกินข้าว หรือห้องรับประทานอาหาร ตรงกับภาษาอังกฤษว่า dining room D I N I N G R O O M dining room ห้องกินข้าวหรือห้องรับประทานอาหาร ข้อ สิบสอง ต้นไม้ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า tree T R E E tree ต้นไม้ ข้อ สิบสาม หน้าต่าง ตรงกับภาษาอังกฤษว่า window W I N D O W window หน้าต่าง ข้อ สิบสี่ โทรศัพท์ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า phone P H O N E phone โทรศัพท์ ข้อ สิบห้า รูปภาพ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า picture P I C T U R E picture รูปภาพ ข้อ สิบหก โคมไฟ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า lamp L A M P lamp โคมไฟ ข้อ สิบเจ็ด พรม ตรงกับภาษาอังกฤษว่า rug R U G rug พรม รหัส สองหนึ่งเจ็ด Preposition of place หรือคำบุพบทบอกสถานที่นะคะ ในรหัสนี้เราเรียนกัน สาม คำก็คือ at in และ on สำหรับ at เราจะใช้เพื่อระบุสถานที่ที่เฉพาะเจาะจงนะคะ ส่วน in เราจะใช้กับชื่อเมือง ชื่อประเทศ ห้อง สิ่งของที่มีพื้นที่ว่าง พื้นที่กว้างๆ แม่น้ำ ภูเขา ส่วน on เราจะใช้กับถนน ชื่อถนน ยานพาหนะต่างๆ ยกเว้น car เพราะว่า car เราจะใช้ in ค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถใช้บอกตำแหน่งบนหลังสัตว์ ที่ที่มีพื้นผิววางของข้างบนได้ หรือพื้นผิวต่างๆ รวมถึงแม่น้ำ ภูเขา และเกาะก็สามารถใช้ได้นะคะ เรามาดูการบ้านในใบกิจกรรมรหัส สองหนึ่งเจ็ด กันค่ะ ซึ่งการบ้านในรหัสนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อค่ะสำหรับแบบฝึกหัดในใบกิจกรรมรหัส สองหนึ่งเจ็ด นะคะ คำชี้แจงได้บอกไว้ว่า จงเติม at in และ on ลงในช่องว่าง ซึ่งคำตอบของข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า นั้น นักเรียนได้ทำพร้อมกันไปในคลิปวิดีโอแล้วนะคะ คำตอบก็จะเป็นดังนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของข้อที่ หก ถึงข้อที่ สิบ กันเลยนะคะ ข้อที่ หก ประโยคบอกว่า I live dot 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 Thailand ฉันอาศัยอยู่ จุดจุดจุด ประเทศไทย ประเทศไทยเป็นชื่อประเทศใช่ไหมคะ ดังนั้นคำบุพบทหรือ preposition ที่เหมาะสมสำหรับข้อ หก นี้ก็คือคำว่า in ต่อไปข้อที่ เจ็ด ค่ะ There are some cars dot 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 the road มีรถยนต์หลายคัน จุดจุดจุด ถนน นักเรียนคิดว่าข้อนี้จะใช้บุพบทคำไหนมาเติมดีคะ เนื่องจากว่าเป็นถนนใช่ไหมคะ ดังนั้นคำบุพบทหรือ preposition ที่เหมาะสมสำหรับข้อ เจ็ด ก็คือคำว่า on นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ แปด ประโยคบอกว่า we swim dot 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 the river พวกเราว่ายน้ำ จุดจุดจุด แม่น้ำ แม่น้ำเราสามารถใช้อะไรได้คะ ในกรณีนี้ตัวเราว่ายน้ำในแม่น้ำใช่ไหมคะ ตัวของเราก็อยู่ใต้น้ำด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำบุพบทที่เหมาะสมสำหรับข้อ แปด ก็คือคำว่า in ค่ะ ข้อที่ เก้า The pen is dot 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 a bag ปากกาอยู่จุดๆกระเป๋า กระเป๋าเป็นพื้นที่ที่มีที่ว่างใช่ไหมคะ ดังนั้นคำบุพบทที่เหมาะสมสำหรับข้อ เก้า นี้ก็คือคำว่า in ค่ะ ต่อไปข้อที่ สิบ ประโยคบอกว่า Anne reads books dot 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 school Anne อ่านหนังสือ จุดจุดโรงเรียน คำว่าโรงเรียนเป็นสถานที่ที่ถูกระบุเฉพาะเจาะจงลงไปใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถใช้บุพบท at ลงไปในข้อ สิบ ได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แบบฝึกหัดทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสี่รหัสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสุดท้ายนี้คุณครูก็อยากจะฝากนักเรียนนะคะว่าให้ตรวจสอบการส่งการบ้านของตนเองอีกครั้งนะคะ การบ้านในที่นี้ก็คือสิ่งที่เราทำไปในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือรหัส สองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสาม สองหนึ่งห้า และ สองหนึ่งเจ็ด ค่ะ ถ้านักเรียนตรวจสอบแล้วพบว่ายังมีบางรหัสที่นักเรียนยังไม่ได้ส่งการบ้านก็ขอให้นักเรียนดำเนินการส่งการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าคุณครูรอตรวจงานของนักเรียนอยู่ค่ะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ